แล้วก็ข้าราชการในจังหวัดสุพรรณบุรีทุกอำเภอทุกคนที่เป็นครูรู้จักข้าพเจ้าหมดมาซื้อของข้าพเจ้า
อืม
แทบทุกคนข้าพเจ้าก็ รู้จักคนทุกอำเภอในจังหวัดสุพรรณบุรี และข้าพเจ้าก็ประสบความสำเร็จสามีบอกไม่ต้องไปสอบข้าราชการ ให้เป็นแม่ค้าคนเป็นข้าราชการคนหนึ่งข้าพเจ้าก็เริ่มขายผ้าแล้วก็หันเหมา ปฏิบัติธรรมตั้งแต่บัดนั้นปฏิบัติธรรมมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนบั้นปลายชีวิตมารู้จักวัดป่าเลไล ข้าพเจ้าก็อ๋อมาประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ และข้าพเจ้าก็รู้จักพอแล้ว คือทำไปหยุดไปขายไป แต่ตอนนี้ก็เลิกขายของแล้ว มาเกาะสามีกิน
ฮะ บอก
กินกันที่ชาวเกาะค่ะ
ชาวเกาะ
กินกันที่ชาวเกาะกินบำนาญของสามีค่ะ แล้วก็ ลูกๆก็ประสบความสำเร็จเมื่อก่อนเนี้ยข้าพเจ้ามีทุกข์คือหนึ่งลูกสาวเรียนจบปริญญาโทไปเมืองนอกมากลับมาเก๊ มาเป็นทอมทำงานกี่งานกี่ชนิดลาออกหมด ข้าพเจ้าก็หันเหมาหาหลวงพ่อโตมาปฏิบัติธรรม แล้วก็มาบอกท่านให้เปลี่ยนชีวิตลูกให้เป็นคนดีเดี๋ยวนี้ทำงานเงินเดือน 28,000 ลูกสาวคนนี้ดีแล้วไม่เก๊และ
อืม อืม
ไม่เก๊ทำงานตั้งใจใครๆก็ชมว่าทำงานดี
แกเหมือนแม่ป่ะเมื่อก่อนนะ
แม่ก็เก๊หนีเที่ยวเรื่อย
นั่นแหละแล้ว
เป็นนักเรียน โรงเรียนอาชีวะหนีเที่ยวเรื่อย แล้วก็ข้าพเจ้าก็ให้หลวงพ่อโตเปลี่ยนชีวิตลูกสาวเดี๋ยวนี้ลูกสาวพอสิ้นปีก็ได้โบนัสแล้วก็เดือนหนึ่งได้ 28,000แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยลงตัวหมดเพราะหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลข้าพเจ้าเลยต้องมาปฏิบัติธรรมตลอดเพราะว่า หลวงพ่อโตนี่ช่วยได้ทุกอย่างทุกชีวิต แม้กระทั่งข้าพเจ้าเจ็บหนักข้าพเจ้าก็ตีรถไปวัดป่าว่าหลวงพ่อโตลูกกินข้าวไม่ได้นะคะลูกไม่สบายนะคะขอให้ลูกหายแล้วลูกจะมาปฏิบัติธรรมให้หลวงพ่อโตก็จัดการให้ลูกก็หายแล้วกินข้าวได้โดยไม่ต้องรักษาหาหมออะไรเลย นี่คือเป็นยาธรรมะค่ะ ข้าพเจ้าขอขอบคุณทุกท่านให้อยู่ในบุญตลอดค่ะ
อืม
เพราะว่าปกติก็ชอบมาอยู่แล้ว ทีนี้พอดีบังเอิญมีภารกิจ คนเรานัดเขามาทำศาลพระภูมิให้ใหม่ ศาลพระภูมิเนี่ย มันร้าวก็จะทำใหม่ ทีนี้เขาก็มานัดเอาวันที่24ตรงกันเป็นวันกลางของเราพอดี วันที่23ก็ต้องไปหาซื้อของให้มันครบแล้ววันที่24เขาก็มาทำให้กว่าจะเสร็จก็10 โมง 11 โมงเข้าไปแล้วก็มาไม่ได้ก็เลยว่าก็ตั้งใจว่าเดี๋ยววันนี้จะมาให้ได้ ก็โทรถามโยมในนี้แหละพี่ดำนะเขาก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้ไปกี่โมงพี่ดำบอกไปสัก9 โมงบอกโอ้ยงั้นทันเดี๋ยวจะไปด้วยก็รีบโทรหาท่านอาจารย์ว่าไปกี่โมงท่านบอกไป9 โมงก็เลยบอกเดี๋ยว8 โมงจะมาด้วย ก็เลยมาตอนนี้มาที่นี่8 โมงก็เลยทันทุกคนก็ได้วันหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย
ใช่ อยากประกอบธุรกิจอะไรประสบความสำเร็จในชีวิตเลี้ยงลูกมาเนี่ย
ค่ะ คือตั้งแต่เกิดมาน่ะ อยู่กับเตี่ยกับแม่น่ะ สบายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไร มีพี่สาวที่ชื่อวันดีที่เคยมาเรียน
บาลี
บาลีด้วยกันน่ะ คนนั้นแหละ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เราหมดไม่ว่าอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งที่หลับที่นอนซักเสื้อผ้าหุงข้าวให้กินทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยทำอะไรในชีวิตเลย พอปี514พอมีเจ้าบ่าวมาขอแต่งงาน
อืม อืมใช่คนนี้เปล่าคนนี้
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็มาขอแต่งงานก็ผู้ใหญ่เขาก็เห็นดีเห็นชอบด้วยเพราะเป็นคนจีนเหมือนกัน ก็เลยแต่งงานไปอยู่ด้วยกัน พอไปถึงบ้านเขาเนี่ยมันเป็นเหมือนคนละโลกเลยอะ
อืม
ในชีวิตที่ไม่เคยทำอะไรต้องทำหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ไอ้ดาชมพู่ฟังไว้
อาบน้ำ หาฟืน เลี้ยงลูก หุงข้าวด้วยฟืน ตื่นมาตี 4หุงข้าวต้มน้ำทำอะไรต่อมีอะไรเอาลูกใส่ตัก หุงข้าวด้วยใส่ฟืนไปด้วย
ฮะเอาลูกใส่ฟืนเลย
พอ ไม่ใช่ เอาลูกใส่ตักลูก
ฟืนใส่เตา
อ๋อ
ใส่ตักไว้
อืม
แล้วก็หุงข้าวใส่ฟืนไปด้วยข้าวสมัยก่อนหุงหม้อ
อืม
หุงเตาฟืนน่ะ
เตาฟืน
อืมอืม
เตาฟืน
ด้วยเตาฟืน
แล้วพอเอาลูกอาบน้ำก่อนนะอาบน้ำเสร็จก็เอาน้ำเนี่ย มาซักผ้าซักผ้าแล้วก็เอาลูกไปนอนแล้วก็มาซักผ้ากว่าจะเสร็จก็ทำกับข้าวกับปลาเขากินข้าวเสร็จเขาก็ออกกันไปหมด เราอยู่ทางนี้ก็ทำงานบ้านต่อ
อืม
ที่บ้านเขาก็จะมีเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วหน้าที่เราทั้งนั้นเลย พอเขาออกข้างนอกกันแล้วเราก็ต้องออกไปเก็บผักหมู มานั่งสับอีกแล้วมาเลี้ยงหมูทุกอย่างหับน้ำถึงช่วงบ่ายก็หับน้ำครึ่งวันแรกก็ผ่านไปแล้วครึ่งวันบ่าย
ดวงไม่ดีเจ๊งหมดเลยเจ๊งหาแม่เจ๊งพ่อเจ๊ง โยมดำก็มาจากกรุงเทพมาอยู่สุพรรณบุรีเช่าบ้านให้อยู่ทุกวันนี้
อืม
เดือนละ2,000ทั้งน้ำทั้งไฟ
อืม
เสียใจร้องไห้มาตลอดพระอาจารย์
อืม
ร้องไห้จนกระทั่งไปวัดสวนสนต้นสนอ่างทอง
อืม
ไปทั้งน้ำตา
อืมอืม
ไปกับแม่ชีเอ้ยตอนนี้เป็นแม่ชีแล้วนะรู้จักแม่พามนงไหม
อ่าอ่า อ่า
สุพรรณิกา
สวัสดิการรู้จัก
บุญชีวงศ์ไปด้วยกันโยมดำก็น้ำตาไหลมาปี565น่ะ
อืม
ไปบวชทั้ง3 เดือน
โอ้โห
ตอนนี้ได้มาเป็นล้านแล้วที่บ้านที่เชียงใหม่เพราะปฏิบัติธรรม
อืม
ตอนนี้โยมดำเนี่ย ทำด้วยใจจริงแต่ปากก็จะไม่ดีพูดจาไม่ไพเราะนะตอนนี้ก็
อืม
แต่อะไรให้ทุกอย่าง ตอนนี้มันก็ได้มาไง
เขาเรียกว่าปากร้ายใจดี
แล้วก็
ใช่
3 เดือนที่วัดต้นสนนะพระอาจารย์ร้องไห้กับเจ้าคณะจังหวัดแทบทุกวันเลยนะแล้วก็ถวายของทุกวันผลไม้ซื้อมาใส่ไว้ในเต็นท์
อืม อืม
เงินไม่มีมีไปแค่1,000 เดียว
อืม
เช่าบ้านเขาอยู่แฟนขี้เกียจ
อืม
ปากมากบ่นเก่งด่าทะเลาะกัน365 วัน
โอ้โห
ไปแถมว่ะ
พระอาจารย์ถือศีลโกหกไม่ได้นะ
อืม ใช่ใช่ใช่
สาเลาะกัน365 วันโยมดำก็ไม่ได้คิดฆ่าตัวตายหรอกไปวัดต้นสนก็ไปบอก เจ้าคณะจังหวัดบอกว่าหลวงพ่อโยมอะทะเลาะกับผัว365 วันผัวก็ไม่มีบ้านจะอยู่แล้วก็ทะเลาะกัน
เดี๋ยว
อยากจะมาได้
โยมจะไปบอกไลฟ์ฝากกูอีก อ่ะ
ทะเลาะกัน365 วันนะแล้วก็ไม่มีบ้านจะอยู่ก็เดินบ่นทั้งวันเลยเมื่อไหร่กูจะมีบ้านผัวนะโยมรำก็เลยไปวัดต้นสนไปหาเจ้าคณะจังหวัดบอกว่าสงสารผัวจังเลยหาบ้านให้ผัวอยู่สักหลังนึงเถอะเจ้าคณะจังหวัดก็บอกว่าจะเอายังไงอะ
อืมอืม
โยมอยากได้กุฏิที่เนี่ยชายอยู่ได้ไหม แต่ที่แม่ชีในวัดก็โกหกว่าอยู่ได้เอาเงินมา100,000เด็
อืม
ไอ้เราก็ไม่มีตาตังนะมีไปแค่หลักร้อย
อืม
ก็เลยโดนเพื่อนหลอกบ้างตรงนี้อยู่ได้พวกแม่ชีน่ะหลอกมากที่สุดเลย หลอกก็มีเขาเล่นของไงสวดมนต์แล้วเล่นของหลอกว่าจะเอาเงินเนี่ย ซื้อกุฏิให้
อืม
100,000เอามา เราก็บอกต้องให้ผัวอยู่ได้นะเพราะเราสำคัญที่ผัวตัวเรามีบ้านอยู่กรุงเทพไง
รักพวกมากกว่างั้น
ไม่ใช่ไม่รักเกลียดมากเลย
เหรอ
พระอาจารย์เกลียดมากแต่เราจะเอาเขาไปไหนอ่ะ
อืม อืมอืม
เขาอยู่ใกล้ตัวเราเราก็ต้องพาอยู่ให้เขาก่อน ตอนนี้ลูกมันสบายนะมันอยู่ฝรั่งเศสมันไม่ได้ยุ่งกับเราตอนนี้ไอ้ผัว
อ๋อ โลกอยู่เมืองนอกเหรอ
ลูกอยู่ฝรั่งเศสได้แฟนฝรั่งมีลูก2 คน
อืม
ตอนนี้ไอ้ผัวมันอยู่ติดตัวเรามันทะเลาะเราทุกวันเลยพระอาจารย์เรากลุ้มใจมากเลย
อืม
เขาไปบ่นกับพระประจำประจำเลยว่าโยมนะทำไม แล้วพระอาจารย์พระเทพสุวรรณมุนีบอกไงนะ เบาเบาบ่นเบาเบาบ่นเบาเบาบ่นโอมเพียงให้โยมเบาเบาบ่นไอ้เราก็ขำนะเขาพูด
พระรู้ต้นเหตุสิว่าต้นเหตุมาจากเรานี่แหละ
ทำไมอ่ะ
ใช่ป่ะเราบ่นนะ
เขาบอกเราไปเลือกเขาเอง
เออ
เราต้องทนเอาเราเลือกเองตอนนี้เราแต่พี่ดำมาเป็นโยมดำมาเป็นคนไม่ร้องไห้
อืมอืม
แล้วก็พูดตรงๆว่า เอาบ้านให้เขาอยู่เถอะตอนนี้พูดขึ้นมาญาติที่อเมริกานะเขาก็ส่งเงินมาให้ว่ามึงอยากได้กุฏินี้ผัวใช่ไหมใช่เดี๋ยวกูส่งเงินให้มึงซื้อกุฏิที่อ่างทอง เอาต้นสนนะ ซื้อกุฏิให้มึงอยู่ตรงเนี้ย แล้วมึงให้ผัวมึงเอารถแล้วกันบอกไม่เอาอ่ะผัวไปมีบ้านเชียงใหม่แล้วกัน เขาก็เลยโยมก็ไม่มีสตังค์เลยเจ๊งมาแล้วมีแค่หลักพัน
อืม อืม
โยมก็เลยบอกอ่ะญาติบอกว่าให้เงินมันไป10,000ปะมันขาดมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมญาติก็เลยให้เงินมัน10,000ไปเชียงใหม่